เร็ว Happy birthday to you Happy เออ Happy birthday Happy birthday นั่งลงให้หวานนั่งลง Day to you ให้มุกขยับไป Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกเทียนึง Happy birthday
to you.
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
เปล่าเลย ไข่มุกไปมอบของขวัญวันเกิดวันนี้ไม่มี อันนี้ของขวัญวันเกิดให้ตา เออ
ยกไหววะน่ะ
ไข่มุกตื่นมาตี 4เลย มาช่วยทำเลย ไข่หวานยกมาอีก
ให้ปลา
ให้ปลาถือไว้ ยิ้มพุ่นน่ะ ยิ้ม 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 ไข่หวานนั่งนี่ นั่งนี่ นั่งละข้าง มอบเลย โอ้ หล่น หล่น ไข่หวานเอาขึ้นเลยลูก ยิ้ม ยิ้ม ไข่ปลายิ้มหนึ่ง ไข่ปลาหันหน้ามามองกล้องสิ หนึ่ง สอง สาม อวยพร
ขอให้ตาสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขนะคะ
ขอบใจมาก
ไข่ปลา ไข่ปลาอวยพรเร็ว อวยพรสิคะ
อวยพรกับลุง
อวยพรกับไข่มุกแล้ว
ตาจะให้คนละ 6 ล้าน
โอ้ จ้า จ้า จ้า
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ เอาตายแน่
คนละ 6 ล้าน
กดตรงนี้นำเด้อ
6 ล้าน เอาไข่หวาน
ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่
เอามาถ่ายให้แน่ มาจับให้แน่ เนี่ยเราจะไปกดตรงนี้นะ มันเป็นรูปถ่ายนะ เวลาเขาจะถ่ายรูปเขากดตรงนี้ ยังไข่หวานเลือกเอาสิ เดียวกัน
บ่ มันแตก เขานับนี่นะ ใจ คนละใบ
คนละใบ
ใครจะถูก 6 ล้าน
หนู เอาไปซื้ออะไร 7 5 ไม่ใช่ 7 0 5 4 6 4
ไปนั่นเลย
หนูถูกเลข หนูถูกเลข
เข้าใจหลาย เบิ่งกันดูแลกันเอา เออ
กอดตาเนี่ย มาได้กอดปะ กอดตาเนี่ย แม่ก็ได้ 664
664.